เจ้าหน้าที่เร่งตรวจคัดกรองเชื้อโควิด สิบเก้า ภายในโรงงานผลิตถุงมือยางในอำเภอกันตังจังหวัดตรังครั้งที่สองนะคะ หลังพบผู้ติดเชื้อจากการคัดกรองรอบแรกกว่า ห้าร้อยหกสิบ คน ขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อในโรงงานต่างๆของจังหวัดตรังก็เพิ่มเกือบ เก้าร้อย คนค่ะ ทำให้จังหวัดต้องขยายมาตรการการปิดสถานที่ต่างๆ รวมไปถึงเลื่อนเวลาเปิดเรียนไปจนถึงปลายเดือนนี้นะคะ เราจะไปติดตามจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ รายงานสดจากอำเภอกันตังจังหวัดตรัง คุณติชิลาคะ
การคัดกรองไวรัสโควิด สิบเก้า ภายในโรงงานถุงมือยางแห่งนี้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ โดยจะมีการคัดกรองพนักงานทั้งสิ้นกว่า แปดร้อย คนค่ะ ขณะเดียวกันโรงงานกว่า สี่สิบ แห่งในจังหวัดตรังนั้นเริ่มนำระบบ Bubble and Seal มาใช้นะคะ หลังจากก่อนหน้านี้พบพนักงานของโรงงานนั้นติดเชื้อเกือบ เก้าร้อย คนแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่จากสี่โรงพยาบาล คือโรงพยาบาลกันตัง โรงพยาบาลนายง โรงพยาบาลหาดสำราญ โรงพยาบาลตรัง และสสจ.ตรัง เข้าตรวจคัดกรองเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กับกลุ่มแรงงานภายในโรงงานผลิตถุงมือยางในอำเภอกันตังครั้งที่สองนะคะ หลังการตรวจคัดกรองเชื้อครั้งแรกพบผู้ติดเชื้อรวมกว่า ห้าร้อยหกสิบ คน โดยการคัดกรองเชื้อครั้งที่สองในวันนี้จะทำการคัดกรองเชื้อพนักงานอีกกว่า แปดร้อย คน ท่ามกลางมาตรการป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ
ทีมของ สาธารณสุขของแต่ละอำเภอแต่ละโรงพยาบาลนะครับมาช่วยกันควบคุมโรคเพื่อจำกัดวงของการแพร่กระจายของเชื้อโรคซึ่ง ต้องบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยเราควบคุมโรคได้ได้ดีระดับหนึ่งนะครับคนที่เป็นโรคเราก็ส่งไปตามโรงพยาบาลสนามคนที่ไม่เข้าเกณฑ์เราก็ส่งไปที่ โรงพยาบาล ชุมชนต่างๆซึ่งให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในโรงงานถุงมือยางแห่งนี้เป็นหนึ่งในโรงงานอุตสาหกรรม สี่สิบสอง แห่งที่ได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงหรือว่า เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือการนำมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในโรงงานอุตสาหกรรมแบบมีส่วนร่วมหรือว่า Bubble and Seal นะคะมาใช้เป็นเวลา ยี่สิบแปด วันเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อเข้าสู่โรงงานและป้องกันเชื้อออกสู่ภายนอกหากพบพนักงานติดเชื้อค่ะโดยเฉพาะแรงงานข้ามชาติซึ่งจะจำกัดให้พักในแคมป์คนงานหรือบ้านพักที่จำกัดให้อยู่เฉพาะในโรงงานและทางโรงงานนั้นจะเป็นผู้จัดบริหารจัดการอาหารและเครื่องอุปโภคบริโภคให้พนักงานได้ใช้ชีวิตตามปกตินะคะส่วนพนักงานชนิดไปกลับให้เดินทางได้เฉพาะบ้านกับโรงงานห้ามออกนอกเส้นทางและต้องแยกตัวออกจากผู้ใกล้ชิดด้านผู้ประกอบการโรงงานหลายคนเห็นด้วยนะคะและยินดีให้ความร่วมมือกับภาครัฐเพื่อป้องกันไม่ให้กระทบต่อการดำเนินธุรกิจในอนาคตค่ะ ขณะที่ผลการประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังเมื่อวานนี้ได้พิจารณาตามมติที่จะต่ออายุมาตรการต่างๆซึ่งจะหมดอายุในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะคะโดยเฉพาะการปิดพื้นที่เสี่ยงเช่นสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะสนามชนโคชนไก่ กัดปลาสนามซ้อมสัตว์ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กการเดินทางเข้าออกจากจังหวัดเสี่ยงสูงอย่างต้องทำการกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันรวมถึงการพิจารณาเลื่อนการเปิดเรียนจากวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ไปอีก สิบสี่ วันคาดว่าจะสามารถเปิดได้ในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนเนื่องจากยังเกิดการระบาดโดยเฉพาะจากคลัสเตอร์ของโรงงานอุตสาหกรรมเพราะว่าผู้ปกครองนั้นยังเป็นห่วงสถานการณ์และการแพร่ระบาดในชุมชนนั้นก็ยังมีอยู่ค่ะ การคัดกรองครั้งที่สองของโรงงานถุงมือยางแห่งนี้นะคะมีการคัดกรองวันนี้กว่า แปดร้อย คนโดยคาดว่าจะทราบผลภายใน สองถึงสาม วันนี้ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามหลังจากนี้อีก ยี่สิบแปด วันโรงงานกว่า สี่สิบ แห่งในจังหวัดตรังนั้นก็จะนำระบบ Bubble and Seal มาใช้และจะมีการขยายไปยังสาขาของจังหวัดอื่นๆด้วยค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจากจังหวัดตรังค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณติชิลาค่ะ